ผมเห็นคุณค้นรถเขาอยู่อ่ะ
แล้วคุณค้นรถเขา
แล้วคุณแต่งกายคล้ายตำรวจเนี่ยดำเนินคดี
ตั้งทุก
เจ้าที่ละเว้นเนี่ยคุณโดนผมแน่วันเนี้ย
ใครอนุญาตให้เขาตรวจค้นรถ
นะ คุณใช้ใช้สิทธิ์ตรงไหนเนี่ย
ใครอนุญาตคุณ
อย่าอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี
เอาถ่ายหน้า
อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนอยู่ให้ครบก่อน ให้ครบคนอย่าเพิ่งหนี
ตำรวจเขาได้
ตำรวจหนีทำไม
ตำรวจเขาได้ไปค้นรถเขาได้ไง
ฮะ
ฮะ
แล้วมาติด
ใครอนุญาตอ่ะ
ตำรวจฮะ
ใครอนุญาต
ไหนๆขอขอดู
ใครหัวหน้า
ใส่เสื้อตำรวจ
ใส่เสื้อตำรวจด้วยเหรอ
ฮะ
ดูป้ายชื่อ
ไหนหัวหน้าด่านอยู่ไหน
พนักงานก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดไป
คุณน่ะรู้ว่ากำลังถูกละเมิดหรือเปล่าคุณเขาไม่มีสิทธิ์เป็นประชาชนธรรมดา
งานเอารถร้านกลับครับ
เอารถร้านกลับก็ไม่ใช่รถเรา
ครับ
แล้วเราไม่มีใบขับขี่
ครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีใบขับขี่ก็ปรับไป
ไม่มีพีพีแต่ว่าเขาไม่มีสิทธิ์จะเอาบัตรประชาชนคุณมายึดบัตรประชาชนคุณ
ใช่ค่ะ
นะครับ
เขายึดบัตรประชาชนใช่ไหม
ใช่
คุณกำลังถูกละเมิดนะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่
แล้ว
และไอ้เจ้าตำรวจพวกนี้นะที่ปล่อยเขาทำนี่นะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับเราอยู่ในพื้นที่แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ คุณณัฐพลสุขนาถหรือว่าคุณมาร์คพิกบูนะฮะ กำลังซุ่มนะฮะไลฟ์สดนะฮะ ตรวจการทำงานของเจ้าที่ตำรวจนะฮะที่กำลังตั้งจุดตรวจอยู่นะครับ
มีสิทธิ์ตรวจค้นจริงเปล่านะครับ
ทราบจากแหล่งข่าวนะว่าเป็นเขตพื้นที่ของสมเสม็ดครับ
เรียก
เดี๋ยวเราไปดูภาพสดๆกันตอนนี้เลยนะ เป็นการเรียกตรวจดูอาวุธหรือเปล่าครับพี่
ตรวจทุกคันนะแบบนี้
ด้านโน้นนะครับก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะฮะ
คนอาจจะมีสายรายงาน หรือว่าอะไร เดี๋ยวผมจะลงไป สังเกตการณ์ใกล้ๆหน่อยนะ เดี๋ยวนี้ขอดูเขาตรวจอะไรกัน ก็เป็นจังหวะนี้ที่ผมนั่งอยู่ในรถตู้พอดีนะครับ มันก็เลย โอ้ ไฟสว่างโล่เลยลูกพี่ก็แม่ อันนี้โดนตรวจอะไรก็ไม่รู้
อ๋อป้อมป้อมถ่ายอยู่ปะ
ถ่ายอยู่ครับ
ตรวจอะไรไม่ดัน
ฮะ
ตรวจอะไรกันมันค้นได้ทุกคันเลยเหรอ
แม่งคนทุกอย่างทั้งตูดทั้งอะไรหมดเลยทุกอย่าง
ตรวจยาเสพติดนะครับ
เออ
ยายาเสพติดป่ะ
อันนี้ต้องมีใบอนุญาตเหรออาจารย์เต้
ผมต้องมีดิไม่มีไม่ได้
อ่า
ไม่มีไม่ได้
ลงไปดูหน่อยละ
ต้องมีไหม
ไม่มีไม่ได้
เออเรา
ต้องมีทุกอย่าง
เออเราต้องไปขอดูใบอนุญาตไหมฮะ
ต้องขอทุกอย่างแหละ
โอเค
ถ้าขอมีก็แล้วไปไม่มีปัญหา แต่ก็อยากดูว่าเขามีวิธีตรวจยังไงบ้างเป่ายังไงบ้าง
อ่า
เดี๋ยวให้ตำรวจเป่าให้ดูดิว่าตำรวจมีแอลกอฮอล์ไหม
เอ้ย เอางั้นเลยเหรอครับ
พี่มาคนดูพี่มากี่คนละ
ก็พันห้า
<laughs> ถ้าไปหน้าด่านเนี่ยเป็นหมื่น
ตอนนี้ตามโดนตุ้มโป่งหมดละ การตรวจ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะในการปฏิบัติงานของเจ้าที่ตำรวจนะฮะ ตรวจทุกคันนะครับดูแล้วจะก็คือตรวจเกือบทุกคัน
ไอคนนี้มันไม่ใช่ตำรวจนี่หว่า
คนไหนครับ
ไอคนหน้าเนี่ย ใช่ป่าวะเครื่องแบบมันไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหม
คนไหนพี่คน ตรวจคันสีดำนี่เหรอ อืม ไม่น่าจะใช่ ดูแล้วไม่เหมือน การเดินก็ไม่เหมือนละ
ใช่ครับ เวลาแป๊บนึง
จะเปิดฉากยัง
เดี๋ยวก้ามขอดูก้ามไอ้นี่มันไม่ใช่ตำรวจอ่ะมันไปค้นรถเขาได้ไง เดี๋ยวล่อแม่ง
มันน่าจะเป็นผู้ช่วยมากกว่า
ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์อ่ะ
อาสา
อาสาอาสาอาสาแต่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์
ก็ไม่มีสิทธิ์ ไอ้ค้นรถเห็นเมื่อกี้เห็นมันค้นรถเขาเดี๋ยวดูไอ้นี่ก่อนนะดูนะดูไอ้ตัวนี้นะ ดูมันโดนกูล่อนะ ครับดูไอ้นี่ก่อนมันไม่ใช่ตำรวจมันไปค้นรถเขาได้ไงเนี่ยจับไอ้ตัวนี้ก่อน
ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้หมวกแก๊ปเนี่ย มันไม่ใช่ตำรวจเมื่อกี้เห็นมันค้นรถเขา
วันจราจรอาสา
ไม่มีสิทธิ์อ่ะผมเข้าไปค้น
ช่วยช่วยจะบอก
ทำไม่ได้ ถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่ต้องทำ ไม่มีสิทธิ์อะไปค้นรถเขา มันไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะ
ไม่มีสิทธิ์ค้น
เข้าไปค้นในรถเขา
มันต้องเจ้าที่ค้นอาอาสามีหน้าที่ช่วยโบกรถเท่านั้น
เนี่ยเขากำลังค้นอยู่เนี่ย
ล่อแล้วเนี่ย จบ
ลุยเลยไหมครับพี่มาร์ค
ลุย
ลุย ลุยครับ
พี่ไปหมดเลยไป
ฮะ ได้พี่ไปลุย ไปเยี่ยม
พี่ใหญ่ไม่กลัวหรอก เลยพี่เอาไปเป็นที่เดียว
ครับทีมงานนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังจะลงไปดูนะฮะ จุด ที่เราอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่ชลบุรีนะครับเขตพื้นที่ของสภ.เสม็ดนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรครับจ่า จ่าอะไรครับนี่
สวัสดีครับ ตรงไหนที่
รอผู้กำกับ ใครเป็นหัวหน้า
ร้อยตำรวจเอกณัฐวุฒิรองงามครับ
อ๋อ พี่หรือเปล่า
ผมรองหัวหน้า
อ๋อแล้วหัวหน้า
ที่บอกไปไหน
ป้ายครับดูป้ายครับ
ตรวจด่านอะไรกันด่านตรวจอะไรกันบ้าง
ก็ตรวจส่วนมากจะเมาสุรา
อ๋อเมาสุรา
ครับเมาสุราแล้วก็
ต้องค้นตัวด้วยเหรอ
ก๊อฟ
ครับก็มี
ก๊อฟไปไหน
สารยาเสพติดครับ
ก๊อฟอ่ะ
ก็มีอาวุธมีอะไรครับ
อุปกรณ์ในการตรวจเป่าด้วยป่ะ
มีครับอยู่ท้ายรถเหมือนกัน
ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนเป็นคนตรวจเป่า
นะครับตำรวจเลยครับ
เดี๋ยวพี่คนนี้ใช่ตำรวจไหมครับเนี่ย นี่ใช่ตำรวจไหม
น่าจะเป็นอาสาจราจรบ้าง
น้องเป็นตำรวจหรือเปล่าครับเนี่ย
เป็นอาสาครับพี่อาสาไม่มีสิทธิ์ตรวจนะตามกฎหมาย
แต่งกายคล้ายตำรวจอ่ะ
ไม่มีสิทธิ์ตรวจนะ
แล้วไปตรวจรถเขาได้ไงอ่ะ
เออพี่เก๋มาดูเขาเป่าได้เป็นไง
ตำรวจแล้วมาตรวจ
แล้วไปตรวจเขาได้ไปค้นรถเขาได้ไงอ่ะ
ฮะ
ฮะ
แล้วมาติด
ใครอนุญาตอ่ะ
ตำรวจฮะ
ใครอนุญาต
ไหนๆขอขอดู
ใครหัวหน้า
ใส่เสื้อตำรวจ
ใส่เสื้อตำรวจด้วยเหรอ
ฮะ
ตำรวจอาสาเหรอครับ
ดูป้ายชื่อ
ไหนหัวหน้าด่านอยู่ไหน
เฮ้ยผมไม่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยผม
เออคุณสร้างความเข้าใจผิดเนี่ยทำได้ไงเนี่ย
ไม่เป็นไรเราขอ
ผมเป็นมาร์กเองอ่ะ
ตั้งหลวง
ไม่ได้น้องมี
ไม่ได้อันนี้เป็นเป็นของที่นี่
ด้วย เข้าใจ
ไม่ใช่น้องน้องไปค้นรถเขาได้ไงน้องมีสิทธิ์ค้นรถ
ไม่มีอำนาจ
ได้ครับพี่ฮะได้เหรอมั่นใจไหม
อันนี้ผมบอกขอโทษด้วย
คุณไปตรวจรถเขาได้ไงผมเห็นคุณค้นรถเขาอยู่อ่ะ
แล้วคุณค้นรถเขา
แล้วคุณแต่งกายคล้ายตำรวจเนี่ยดำเนินคดี
ตั้งทุก
เจ้าที่ละเว้นเนี่ยคุณโดนผมแน่วันเนี้ย
ใครอนุญาตให้เขาตรวจค้นรถ
ฮะ คุณใช้ใช้สิทธิ์ตรงไหนเนี่ย
ใครอนุญาตคุณ
อย่าอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี
เอาถ่ายหน้า
อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนอยู่ครบก่อนให้ครบคนอย่าเพิ่งหนี
ตำรวจ
ตำรวจหนีทำไม
เจอทหารมา นี่ท่านพลโทอัศวินมาด้วยนะ
ไม่ไม่น้องน้องคนนี้หัวหน้าด่านครับ
ใครหั
วหน้าหัวหน้าด่านไหนขอดูดิ
ผมขออนุญาต
มีร้อยเวรคนนี้คนหนึ่งครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งครับ
ไม่ใช่
มันต้องร้อยเวรไม่ได้
ด่านคุณตรวจอะไรคุณไม่มีเขียนป้ายเลย คุณตรวจอะไรอ่ะ
ตรวจอะไรวินัยจราจรหรืออะไร
มันต้องมีจราจรยาเสพติด ความมั่นคง
ควบคุมด่านตรวจสภ.เสม็ดนะครับ ตรวจเหตุการณ์ทุจริต โดยไม่ชอบตรวจสอบ
คุณไม่มีสิทธิ์เอาบัตรประชาชนเขาได้ไง
เดี๋ยวนำตัวส่งส่ง
ไม่มีสิทธิ์ค้น
ใครใครสั่งน้องน้องก็ซัดทอดไปก็ได้น้องก็รอด
ใครมอบ
อย่างนั้นเรา
คุณมี
เราก็ต้องติดคดี
ผู้ช่วยผู้ช่วยไอ้พนักงานเนี่ยคุณมีหน้าที่โบกลงโบกรถอย่างเดียวคุณไปค้นรถเขาไม่ได้คุณไม่มีอำนาจ
ผิดผิดผิด
แล้วแล้วเสร็จแล้วร้อยก็มาใส่ปลอกแขนที่เขาเห็นว่าเป็นโปลิส
จะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่าง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ให้เขาถ่ายก็พอมันเป็นสิทธิ์ของเขาเดี๋ยว
เป็นสิทธิ์ของเขา
แค่น้องอาจจะไม่รู้กฎหมาย เพียงแต่ว่าน้องก็มีหน้าที่ซักทอดเจ้าพนักงานแค่นั้นเอง ว่าเจ้าพนักงานเนี่ยเป็นคนบอกว่าให้ค้น เจ้าพนักงานก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดไป
คุณน่ะรู้ว่ากำลังถูกละเมิดหรือเปล่าคุณเขาไม่มีสิทธิ์เป็นประชาชนธรรมดา
งานเอารถร้านกลับครับ
เอารถร้านกลับก็ไม่ใช่รถเรา
ครับ
แล้วเราไม่มีใบขับขี่
ครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีใบขับขี่ก็ปรับไป
ไม่มีพีพีแต่ว่าเขาไม่มีสิทธิ์จะเอาบัตรประชาชนคุณมายึดบัตรประชาชนคุณ
ใช่ค่ะ
นะครับ
เขายึดบัตรประชาชนใช่ไหม
คุณกำลังถูกละเมิดนะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่
แล้ว
และไอ้เจ้าตำรวจพวกนี้นะที่ปล่อยเขาทำนี่นะ
อยู่ไกลๆนู่นเลย คุณเล่นมามาระยะถึงด่านไม่มีเลย
มันต้องระยะ ร้อยห้าสิบ เมตรก่อนถึงด่านนะ
ลงลงสะพานมาด้วยนะเนี่ย
แล้วน้องเนี่ยไม่ได้น้องไม่มีสิทธิ์ไปค้นรถเขาตำรวจมีสิทธิ์ค้นแต่น้องไม่มีสิทธิ์
เจ้าหน้าที่ตำรวจแต่มาติดเครื่องหมายเครื่องเหมย
เนี่ยติดเครื่องหมายเนี่ยแต่งกายเลียนแบบตำรวจเนี่ย
อาสาจราจรมันติดได้เพียงแต่ว่าโดยอำนาจหน้าที่มันไม่มีหน้าที่ไปค้นรถเขา คุณใช้อำนาจอะไรไปค้นรถเขา ไม่มีอำนาจตำรวจคนไหนบอกมีอำนาจบ้างมาบอกหน่อยสิ
คุณคุณทำไมปล่อยเขาค้นรถชาวบ้านแล้วแต่งกายเลียนแบบตำรวจเนี่ยใคร
แค่กล้องจราจรแล้วให้คนที่เป็นอาสาจราจรคุมกล้องยังไม่ได้เลยไม่มีอำนาจไปคุม
งานเข้าครับงานเข้าครับ
นั่งมองอยู่นะผมว่ามองอยู่เนี่ยทำไมเขาไปค้นรถชาวบ้านเขาได้ไงเนี่ยใครอนุญาตอ่ะ
ตั้งตั้งทุกวันเนี่ยพี่ด่านนี้ทุกวันใช่ไหม
คือน้องไม่มีน้องไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหรอกน้องอยู่นี่เลยเพราะว่าพวกพี่ซุ่มดูอยู่
ผมนั่งอยู่ดูตั้งนานอ่ะนะครับ คุณเป็นตำรวจกันยังไงทำไมคุณประชาชนไปทำแบบนี้อย่างนี้ประชาชนก็แย่เลยครับ
ผู้ควบคุมด่านนะครับ
แล้วไม่มีผู้บังคับด่าน
ยังไม่มีหัวหน้าด่านด้วย ถือว่า
ตั้งปรับที่มีพนักงานสอบสวนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีพนักงานสอบสวนด้วย พี่เป็นพนักงานสอบสวนไหมครับ
นี่ครับผมเขียนค่าใบสั่งนะครับ
อ้าว
อ่าแล้วพนักงานสอบสวนไปไหนครับเปรียบ
พนักงานสอบสวนที่ถูกแต่งตั้งอ่ะ
เทียบปรับ ถูกแต่งตั้งเปรียบเทียบปรับ
แต่อันนี้เจ้าพนักงานจะไอ้เจ้าพนักงาน
จราจร
นี่เจ้าพนักงานจราจรไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว พนักงานสอบสวนไม่มี
อ้าวมันปรับไม่ได้
มันปรับไม่ได้
พี่เสียค่าปรับแล้วเหรอครับ
ยังไม่เสียเลยครับ เดี๋ยวรอให้ญาติมารับ
ให้ข้อหาอะไรพนักงานสอบสวน
เออไม่มีไม่ได้โพย
ผมเห็นด้วยนะการตั้งด่าน
ไม่ได้
ด้วยความปลอดภัยนะครับ แต่ว่าต้องทำให้ถูกระเบียบนะครับไม่งั้นมันก็ผมเห็นหลายทีพวกอาสาที่ชอบแอบอ้างสวมสิทธิ์นะครับเขามีหน้าที่ช่วยโบกรถอะไม่ว่ากันอยู่แล้วแต่จะให้เขาไปค้นรถชาวบ้านเนี่ยเขาได้รับการอบรมมาถูกต้องหรือเปล่าแล้วยังแต่งกายเลียนแบบตำรวจพวกพี่ยอมกันได้ไงเนี่ย
มันทำไม่ได้
ยอมได้ไงพี่
ใครสั่งมาก็ผิด
ตำรวจ
นี่ตั้งด่านกี่ชั่วโมงฮะกว่าจะเลิกสักสองชั่วโมง
ไม่แค่หัวหน้ามาอยู่ผู้ควบคุมด่านไม่มีก็ผิดแล้ว
เอาเหรออืม
ใช่เปรียบเทียบคือที่เราถ่ายไว้เนี่ยนะเวลาเขาตรวจเนี่ยที่ป้ายเขาจะเขียนไว้
ด่านอะไร
ความมั่นคงตรวจขันการจราจรแล้วเวลาตั้งเนี่ยกลวยมันต้องตั้งสัญญาณก่อนตรงนู้นไกลๆนู้น นะบางที่ ไฟแดงอยู่ข้างหน้าคือก็ตั้งกลวยแล้ว หน้าไฟแดงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หรอก นะ
นะยังที่วิทยุ
มีรถมาเร็วๆนี่ลง
แล้วนี่ หนังสืออนุญาตมีไหมที่ถาม
ใช่อ่ะ
ไม่มี
หัวหน้าด่านชื่ออะไรพันตำรวจอะไร
เอ้ยคุณอธิวัฒน์
อนุญาตไม่มี
ผู้การภาคสองโทรถาม
ไม่มี
นอนยัง
ไม่มีเบอร์โทรอยู่เนี่ย
เป็นคำสั่งใครสั่งให้มาครับเนี่ยใครเป็นคำสั่งคำสั่ง
พันตำรวจเอก
ผมไม่ได้ว่าพวกพี่นะ
พันตำรวจโท
ไม่ว่าพวกน้องๆนะ
น้องเป็น
น้อง
ผู้ปฏิบัติ
คือต้องอธิบายให้ เขาเข้าใจว่า มันต้องมีหนังสืออนุญาตให้ตั้งด่าน ถ้ากวดขันวินัยจราจรก็คือกวดขันวินัยจราจรถ้ายาเสพติดก็คือยาเสพติด ถ้าด่านความมั่นคงก็คือความมั่นคง ไม่ใช่จับทุกประเภทเอาทุกชนิดไม่ได้ คุณจะตรวจตรวจ ยาเสพติดคุณจะตรวจ การดื่มสุรา
นี่คนทุกอย่าง
ชัดเจน
ใบตั้งด่านก็ไม่มี
แล้วคันอื่นทำไมคุณไม่เรียกตรวจ
อยู่ที่จังหวัดนะ
เขาดูหน่อยดิ
ไปตั้งด่านไม่มีด้วย
อยู่ที่จังหวัดนะ
ต้องมีอยู่ตรงนี้สิ
อยู่ที่จังหวัดไหม
เออ
ผมก็ขับรถมาเดินทางเข้าไปที่พักหุงข้าวก็เลยแวะทานข้าว
ลองเป่าหน่อยไหม
ได้เสร็จปุ๊บ ก็เลยเอาเห็นมีด่านตั้งด่านเลยนั่งดูอยู่
น้องคนไหนเป็นคนตรวจเป่าเอ่ย ตรวจเป่าตรวจเป่า เป่าแอลกอฮอล์ น้องไปไหนแล้วเนี่ย
ตั้งด่านเป็นยามวิการอย่างนี้เลยนะครับ
คนตรวจเป่าไม่อยู่
ทำไมพูดจัง
นะ คือถ้าคำสั่งตั้งด่านไม่มีคือมาดูป้ายก่อนเอาเอาป้อมมาดูป้าย
ป้อมดูป้ายก่อน
เป็นไงครับ
มันต้องมีเขียนอะไรชัดเจนสิที่อื่นทำไมเขาเขียนน่ะ นะ ที่อื่นก็ต้องเขียนดิคุณจะทำอะไรฮะ คุณจะทำอะไร
มีไหม
ตรวจยาเสพติด วิกวดขันวินัยการจราจรหรือความมั่นคง
ไอ้นี่ด่านเฉย
นะ
ๆด่านตรวจอะไรเนี่ยสรุปแล้ว
ก็อยู่ตรวจเฉย
อยู่ตรวจเฉย
ๆเออ อยู่ตรวจอ่ะ
ๆมันต้องมีระบุให้ชัดเจนใช่ไหม
ถูกต้องระบุที่อื่นก็มีนี่ที่เขาถ่ายถ่ายกันไว้เนี่ยเดี๋ยวนะ ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าทำไมเราลงไปแล้ว เออ เนี่ยฮะเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบเปรียบเทียบ นะเปรียบเทียบอันนี้คือของทางหลวงเขาจะเขียนนะฮะนี่ ชื่อครบหมดเลยนะครบหมดเลยเห็นไหมนี่ของทางหลวง ของสุโขทัยไม่แน่ใจว่าผม อ่าอย่างเงี้ยหยุดตรวจนะ เนี่ยเห็นไหมฮะ กวดขันวินัยการจราจรป้องกันอาชญากรรมและยาเสพติด เห็นไหมนี่บางปะหัน นะครับไอ้นี่ก็นี่ก็ด่านแตกอ้าวดูนี่ตรงไหนเนี่ย พนมทวน พนมทวน นะพนมทวน นี่ก็ด่านแตกพนมทวน นะครับมีหลายที่ที่เราถ่ายไว้พอดีมันเต็มผมก็เลยลบทิ้งไป
อันนี้ไม่คือไม่ชัดเจน
ก็ไม่มีอะไรชัดเจนไงฮะ แล้วคุณปล่อยคน
ไปได้ไงครับเนี่ยเขาแต่งกายเลียนแบบตำรวจที่เห็นไหมครับ
ใครเป็นปี
เราเว้นไปบัตรที่มาตราหนึ่งห้าเจ็ดอีก
แต่งกายเลียนแบบตำรวจ
ยังไม่เลิกด่านไปได้
หนีหนีหนี
ไปหนีไปแล้วครับ
ไปฉี่ปะ
ไม่เป็นไรมีบันทึกหมดแล้วมีชื่อหมดแล้ว
มีบันทึกไว้
มีภาพอยู่แล้วมีคลิปวิดีโออยู่แล้ว
อ่าภูมิกับด่านเนาะ
นี่ครับหัวหน้าด่าน
หัวหน้าด่านพันตำรวจโทปะ
ร้อยเอก
อ๋อ
ไม่มีชื่อด้วย
แต่ในชื่อไม่มีนะ
ไม่มีครับ
อ้าวน้องนั้นไปไหนแล้วน่ะ
ไปแล้วนะมอเตอร์ไซค์เรา
ปล่อยปล่อย
ไปได้ไงอ่ะ
ปล่อยผู้ต้องหา
ใครเป็นคนเอามา
สวัสดีครับ
ใครเป็นคนเอามาคนที่หนีไปเมื่อกี้ไปไหน
อ๋อผู้ช่วยเจ้าพนักงานผู้ช่วยผู้ช่วย
อ่า
เอ้าคุณปล่อยคนไม่มีอำนาจหน้าที่ในการมาค้นรถชาวบ้านเขาได้ไงล่ะ
นี่ใครเป็นหัวหน้าด่าน
นี่นี่นี่
ครับผมครับ
น้องน่าจะเป็นหัวหน้าด่านแต่พันตำรวจโท
แล้วทำไมไม่อยู่ในที่ด่าน
พันตำรวจโทไม่อยู่
อ๋อผมไปเข้าห้องน้ำครับเมื่อกี้ปวดท้องฮะ
เข้าห้องน้ำ
เอาเข้าห้องน้ำเอาแล้วคนที่อยู่มาช่วยกี้ไปไหนอะปล่อยไปไหน
สองคนสอง
คนอ่ะ
ที่สองสามคนนี่ไปแล้วไปไหน
ที่ช่วยค้นรถอ่ะค้นตัวด้วย
อ๋อก็เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานครับเป็น
อ๋อ
อาสาสมัคร
เขาเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานใช่ไหมครับ
เป็นอาสาสมัครตำรวจบ้านครับ
เอาแล้วไปตรวจค้นรถชาวบ้าน
เป็นเป็นเป็นอาสา
ครับ
เป็นผู้ช่วยใช่ไหมครับ
ช่วยครับ
ใครเป็นคนแต่งตั้งครับเนี่ย
อ๋อท่านผู้กำกับครับ
ตำรวจนะแล้วรู้ไหมเขาแต่งกายเลียนแบบตำรวจ
อ๋อก็เขาก็เป็นเครื่องแบบที่
นี่เครื่องแบบตำรวจนั่นน่ะ
ครับ
ผิดไหมครับ ผิดไหม
ก็ไม่ได้มีไอ้ไอ้สัญลักษณ์อะไรที่คือเป็น
แล้วการที่เขาไปค้นรถชาวบ้านผิดไหมครับ
ก็คืออยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มีใครคุมไหมผมเห็นเขายืนค้นอยู่คนเดียว
ภายใต้การควบคุมใครคุม
ใครคุมเขาครับผมเห็นนะผมนั่งกินข้าวอยู่ผมนั่งอยู่ตรงนั้น
ครับ
ผมนั่งมองเขาไปค้นรถคนชาวบ้านเห็นไหมครับเขามีสิทธิ์ค้นไหมถามจริง
เอ่อก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค้นโดยลำพังนะ โดยไม่มีตำรวจนะครับ
มีสิทธิ์ค้นไหม
มีสิทธิ์ค้นไหม มีสิทธิ์ค้นไหม
ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจมีสิทธิ์ค้นนะครับ
น้องคนนั้นมีสิทธิ์ค้นไหม
และคนที่ไปสองคนที่มีสิทธิ์ค้นไหมตำรวจบ้าน
ก็เป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยมีสิทธิ์ค้นไหมล่ะ
ไม่ใช่ที่สงขลามีกรณีอย่างนี้แล้ว
ครับ
ไปเรียกเก็บใบขับขี่เขาไปเรียกใบประชาชนเขาไม่ได้
ไปรื้อรถเขา
สงขลานี่มีประเด็นแล้วนี่
นะครับ อ่า งั้นพี่ต้องดำเนินคดีนะถ้าพี่ไม่ดำเนินคดีผมจะดำเนินคดีพี่นะ
ไม่ไม่พรุ่งนี้ก็ไปเจอผู้การจังหวัด
ครับครับ
เพราะแกรู้อยู่แล้วว่าพวกเรามา
ครับ
ทีนี้วันนี้ประเด็น
อ่าแล้วสองคนสองคนผู้ช่วยพนักงานตะกี้ชื่ออะไรคุณรู้ไหม คุณเป็นผู้ควบคุมอ่ะ สองคนเมื่อกี้ชื่ออะไรพอเขาไปแล้วเราอยากรู้ชื่อสองคน
สองคน
อ่า
ไม่ผู้ช่วยเจ้าพนักงานอ่ะ ที่แต่งตั้งอ่ะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
แต่งตั้งแล้วก็มาช่วย
ไม่แต่งตั้งมาช่วยคุณต้องรู้ดิว่าใครมาช่วยสองคน
แป๊บนึงหนังสือมีป่ะหนังสือทางราชการแต่งตั้ง
มีครับมี
เก็บไว้ที่
อยู่โรงพักครับ
อยู่โรงพัก
ครับ
เอาทำไมไม่เอามาไว้ที่ด่านหนังสือตั้งด่าน
น้องจบโรงเรียนในร้อยป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
น้องไม่ค่อยรู้กฎหมายหรอ
อ่า
ยังรู้ไม่ครบ
เข้าใจน้องเขาอยู่น้องโดน
ครับผม
ยังรู้ไม่ครบ
นะ ผู้ช่วยเจ้าพนักงานเราเข้าใจผู้ช่วยเจ้าพนักงานแต่พี่ฟังให้ดีนะ
ครับ
ผู้ช่วยเจ้าพนักงานหน้าที่ของผู้ช่วยเจ้าพนักงานหนึ่ง โบกรถ กวักรถเข้าจอด
ครับ
ไม่ใช่ไปค้น
นั่นคือช่วยแต่ไม่ใช่ไปค้น
อ่า
อำนาจหน้าที่ค้นเป็นของใคร
ของเจ้าพนักงาน
เป็นของเจ้าพนักแล้วเขาใช่เจ้าพนักงานไหม
ก็ไม่ใช่
เขามีอำนาจค้นไหม แม้แต่เอาใบขับขี่ประชาชนถือมาตะกี้แหละยังไม่มีอำนาจเลยที่สงขลาแบบนี้แหละครับไปเรียกเขาจอดแต่งกายคล้ายตำรวจก็คือเจ้าพนักงานนี่แหละให้แต่งตั้งให้เขามา เขาบอกว่ามีนายตำรวจแต่งตั้งเข้ามาให้เขามาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงาน นี่ประเด็นที่สงขลาหาดใหญ่แต่กรณีตะกี้นี่มาหนีไปแล้วสองคน
คำสั่งตั้งด่านนี่เป็นคำสั่งผู้กำกับหรือเป็นคำสั่ง
ถ้าชอบ ถ้าชอบด้วยกฎหมายคุณจะหนีไปทำไม
ทางโรงพักก็เสนอไปทางผู้การว่าจุด
เดี๋ยวก่อนจะข้ามผมไม่ชอบเรื่องข้าม อ่าคุณบอกว่าคุณแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าพนักงาน แล้วมีการกำกับดูแลผมถามว่าชื่ออะไรคุณยังบอกไม่ได้เลย
แล้วปล่อยให้เขามาทำได้ไง
ชื่ออะไรครับ มันต้องตอบได้ตอนนี้นายดำนายแดงนายเขียวนายขาวตอบได้ครับผู้ช่วยเจ้าพนักงานใช่ไม่ใช่ แล้วคุณจะตอบสังคมยังไงนี่กำลังไล่สดคุณจะตอบพี่น้องประชาชนยังไง
ดูกันเป็นหมื่นคนกันนะ
สองสองหมื่นกว่าแล้วพี่ที่ดู
เราไม่ได้พูดโดยลำพังเราซุ่มดูตั้งนานแล้วตั้งแต่ยังไม่ตั้งกลวย ตั้งแต่มีรถเปิดแวบๆอยู่คันหนึ่งคันแรกเราบอกโอเคงานนี้อยากดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อความโปร่งใส และจะได้เป็นแบบอย่างกับด่านอื่นๆให้ทำให้ถูกต้อง แต่กรณีอย่างเงี้ย ผู้กองยืนยันว่าผมแต่งตั้งมีเจ้าพนักงานควบคุมกำกับดูแลถามเจ้าพนักงานคนไหนรู้จักคนนี้บ้างสองคนซึ่งยังตอบไม่ได้เลย
รู้จักทุกคน
แล้วใครเป็นคนแต่ง
ชื่ออะไร
แล้วใครเป็นคนแต่งตั้งมา สองคนชื่ออะไร เขายื่นบัตรให้ผมดูตะกี้มันเป็นบัตรทางหลวงซึ่งไอ้นี่มันไม่ใช่ บัตรที่เขาโชว์ผมตะกี้แหละ มันเป็นบัตรของตำรวจทางหลวงออกให้
อ๋อนู่นก็เป็นผู้ช่วยคน
นะ
อีกคนเดียวอีกคน
นั่นตำรวจบ้านเขาบอกเขาเป็นตำรวจบ้าน
ไม่แต่แต่บัตรเขาว่าบัตรเขารูปเขาที่ตำรวจทางหลวงเป็นคนออกบัตรให้ แล้วนี่ตำรวจภูธรหรือตำรวจทางหลวง
ของภูธรครับ
อ่าภูธรเขาก็ชูบัตรอีกบัตรหนึ่งเป็นบัตรเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานก็คือตำรวจบ้านนั่นแหละ แต่ถามว่าใครแต่งตั้งเข้ามาล่ะ
ก็พุ่มกับนอนยังไง
ยังครับ
แจ้งให้หน่อยดิ
เออให้ภูมิกลับมาแล้วก็
เออผู้กำกับได้ชี้แจง
เอาคำสั่งมาด้วยเอาหนังสือแต่งอ่า
เอาเอาหนังสือมาด้วย
ไป
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าสัญญาณ
เราร้องเรียนไปแล้วก็โดนตั้งกรรมการสอบกันทั้งโรงพัก
สักครู่นึงแล้วก็จะไลฟ์สดใหม่ต่อนะครับ
เอาสืบข้อเท็จจริงก่อน
รับชมอยู่นะฮะ ว่าแบตใกล้จะหมด
ให้โอกาสให้โอกาส
ไม่แล้วเมื่อกี้บอกน้องอยู่นะอยู่นะไม่อยู่แล้วนั่งรถควบออกไปแล้ว
เราเป็นไป ท่านผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศนะที่ทางที่จะมุ่งหน้าเข้าเข้าสุขุมวิทนะครับท่องเที่ยว คือจุดที่ออกมาจากบางแสนนะครับ จะลง ทางนะก็จะมีจุดตั้ง ซึ่งทางทีมงานก็ได้ตรวจสอบดูการทำงาน
ผู้ชมทางบ้านเอาง่ายๆผมให้ใครมาเป็นคนขับรถผมอ่ะผมยังเรียกชื่อถูกเลย ชื่อจริงเรียกไม่ถูกชื่อเล่นยังเรียกถูกเลยยังรู้เลยนายดำนายแดงนายขาว
คือต้องให้ลองให้ผู้กำกับมาชี้แจงก่อน ก่อนที่จะถูกหนังสือไปพรุ่งนี้
ผู้กำกับ
อ่าอ่าดีดีดี เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องทำหนังสือ เพราะถ้าทำหนังสือมันจะวุ่นวาย
อยากให้ทำให้ถูกต้องตอนนี้สังคมมันเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับตำรวจกับ
น้องน้องเห็นข่าวที่สระบุรีป่ะพี่ไปกันพันคนนะ
คือวันนี้เราเราไม่ได้มารังแกตำรวจนะน้องเข้าใจนะ
เข้าใจครับ
คือเพราะตอนนี้สังคมเขาไม่ไหวคือบางทีคน ทำงานออกกะมาเนี่ยวันละสามร้อยแต่โดนปรับห้าร้อยและลูกเขาจะกินอะไรวะ ถูกปะ ลูกเต้าเขาต้องเลี้ยงดู
ไม่ใช่โดยหลัก
น้องก็มีลูกพี่ก็มีลูกบางทีมันมันไม่ถูก
เตรียมตั้งโต๊ะปรับเรียบร้อยที่มันคือผมไม่ชอบเป็นอย่างมากในการที่มีประชาชนธรรมดา มาใช้สิทธิ์เจ้าหน้าที่ในการไป
อ่าผมให้
ละเมิดคนอื่น
ผมให้ดูภาพที่บางบางที่ที่เราไปแล้ว
ผมเห็นพฤติกรรม
ไม่ใช่เจ้าที่ทหารเป็นคนอื่นนะ
ไม่ไม่ไม่ได้
เนี่ยอย่างเงี้ยนะทางหลวงเนี่ยอย่างน้อยเขาตั้งด่านทางหลวงเขาก็บอกเรามีชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่ประจำ
พี่พี่พี่อธิวัฒน์
นะครับนี่ครับ
เดี๋ยวพี่อธิวัฒน์เนี่ยเดี๋ยวพี่อัศวินเขาเคยตั้งเนี่ยด่านมั่นคงในฐานะเคยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกมาก่อนพลโทอดีตรองแม่ทัพน้อยที่สองเนี่ยพี่อธิบายให้ฟังหน่อยดิการตั้งว่าถ้า
ก็คือไอการตั้งนี่การจะตรวจค้นต่างๆมันจะต้องเป็นคำสั่งของแม่ทัพเท่านั้นที่จะเป็นเจ้าพนักงานในการตรวจค้นมันจะระบุเลยว่าสำหรับรายชื่อตอนนี้จะมีอำนาจหน้าที่ในการตรวจค้นถ้าไม่มีรายชื่อนี้คุณไม่มีสิทธิ์เลย
แต่หมายความว่าคอมเมนต์เฉพาะเจ้าหน้าที่ทหาร
เฉพาะเฉพาะเจ้าที่ที่ทหารเท่านั้นที่ที่ระบุไว้
อันนี้คือไม่ใช่ด่านความ
ในรายชื่อสมมติว่ามีสิบคนหนึ่งถึงสิบกำลังพลตามข้อนี้ก็คือว่ามีหน้าที่มีหน้าที่ในการตรวจค้นต่างๆคือต้องระบุอำนาจหน้าที่ด้วยในการตรวจค้นหรือขอจับกุม คือต่างๆพูดง่ายในการตรวจค้น
แล้วจะเป็นทหารบ้านได้ไหม
ทหารบ้านไม่ได้ไม่มีของเราทหาร
อันนี้ตำรวจบ้าน
ตำรวจบ้านไม่ได้
ผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
ก็เดี๋ยวพุ่มกลับมาเดี๋ยวพุ่มกลับมา
คือแต่เมื่อกี้มาเห็นค้นยึดใบบัตรประชาชน
โอ้ยนี่นี่นี่
ก็แบบแบบที่เรา
นี่
ตัวเขาไม่
ตัว
เขาไม่ได้
แบบ
ล้วงหมดเลย
แบบที่เราไปเจออะไรที่ไอ้ไอ้ตำรวจบ้านเนี่ยไอ้ไอ้
ที่นคร
นครอะไรแบบนี้
อัน